2-80173 นะครับรถเขต2นะ มิตซูบิชินะครับ ติดไฟบาซูก้าด้วยนะโหสวยงามเลยนะครับ ล้อนี่ก็สวยนะคันนี้ ซึ่งในขณะนี้น่าจะมีรถเข้าบางซื่อนะครับตูนนะ พิเศษสินค้าที่986นะครับเข้าบางซื่อ ไม่รับส่งผู้โดยสารนะครับสำหรับ ขบวนนี้นะขบวน986พิเศษสินค้านะครับ ก็ได้คู่กับ26เลยนะ นั่นเนี่ยรถเสียนะครับ รถสวยนะครับ ดูขสมก.ไปแล้วแล้วก็มาดูรฟท.สักหน่อยนะครับนี่นะขบวน986ครับอัลสตอม4228ถึงบางซื่อ ในระหว่างนี้ก็นำสินค้าลงอยู่นะครับขบวน986จากสุไหงโกลกครับ986ยังไม่ออกนะ ก็มาดูนี่กันสักหน่อยนะครับ สาย96นะ <laughs> ขอบคุณที่รอด้วยนะครับ กับนู่นนะอีกคันหนึ่ง ตัวตึงนะครับตัวตึงสาย96สวยมากครับ โอ้โห ขอบคุณพี่คอรอนะสาย96คันเมื่อกี้ด้วยนะเนี่ย และในที่สุดครับขบวน986ก็ออกสักทีนะ
โปรดทราบอีกสักครู่ในชานชาลาที่2จะมีขบวนสินค้าเคลื่อนออกโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่2โปรดระมัดระวังอันตรายจาก
ไปดีครับ 986 ออกบางซื่อ
ชานที่3จะมีขบวนเข้าเทียบโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ
โอ้โหผู้โดยสารเยอะเลยนะ ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 211 211 กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางตะพานหิน
ในชานชาลาที่ 3จะมีขบวนเข้าเทียบ
เข้าบางซื่อนะครับ
โปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ
แม้อากาศจะร้อนนะดูแดดนะยังเปรี้ยงๆเลยนะ อัลสตอม 4206 นะครับ
บริการ ชุมทางบางซื่อ
ขณะนี้ได้กำหนดเวลาปล่อยขบวนรถธรรมดา211ครับออกบางซื่อ สวมหมวกด้วยนะ เวลา 13:45 นาทีครับรถเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่ 4 เป็นขบวนรถสินค้า ขบวนที่ 726 ครับจากท่าม่วง สะโกสินารายณ์ ไปทาง ICD ลาดกระบังครับเข้าบางซื่อ อัลสตอม 4226 ทำขบวนมาครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็มาเป็น แคร่เปล่านะครับ เห็นสังเกตนะว่ามี GK ลากรถมานะครับ จากด้านฝั่งโน้นนะ แคร่เปล่ากับตู้คอนเทนเนอร์นะครับ แคร่เปล่าแบบเน้นๆนะด้านท้าย รถสินค้าขบวนที่ 726 จากย่านรับส่งสินค้าท่าม่วงสากโกสีนารายณ์ ปลายทาง ICD ลาดกระบังถึงบางซื่อครับ ซึ่งในขณะนี้ครับมีรถจักร GK พร้อมด้วยบทตจำนวน 5 บทตนะครับบรรทุกคอนเทนเนอร์แบบปรับอากาศ เข้ามาพ่วงทางด้านตอนท้ายขบวน 726 นะครับฝากส่งลาดกระบังนะครับ เป็นคอนเทนเนอร์แบบปรับอากาศนะ นำบต.เข้าไปพ่วงนะครับ ต่อเรียบร้อย สอบขอนะครับเรียบร้อยดี เดี๋ยวจะแยกคอนะครับ ปลดหัวรถจักรออก GK 4038 นะครับนำบทตจำนวน 5 บทต คอนเทนเนอร์ปรับอากาศนะครับมาพ่วงท้ายขบวน 726 เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะเดินตัวเปล่านะครับกลับย่านนะเสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับ5 คันสุดท้ายของขบวน 726 ครับ เพิ่มมานะ ขาวๆเลยนะครับ ส่วนในขณะนี้ครับอัลสตอม 4228 หัว 986 วิ่งผ่านนะ สวนกับ 4409 202 โอ้โห อ้าวสาว234 นะ 234 สุรินทร์ สวนกันเลยนะครับ โหยาวด้วยนะ ดูนะครับ 4228 ไปแล้ว ก็ 726 นะครับสุดท้ายด้วยบทพเบอร์ 5มาที่ด้านหน้าหัวขบวน 726 นะครับอัลสตอม 4226 อัลสตอม 226นะครับขบวน 726 ตอนนี้จอดอยู่ที่ชานชาลาที่ 4 อัลสตอม 4226 นะครับ ขณะนี้เวลา 14:15 นาทีครับปล่อยออกบางซื่อแล้ว นับกันดูนะครับยาวกี่คันนะ โอ้ยาวเลยนะน่าจะแตะ30 คันได้เลยนะครับ726ออกบางซื่อครับ เสียงแคร่กระทบรางเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย ไปแล้วครับ726